โอเคครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมเซลแนนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงอยากรีวิวนะครับพอดีวันนี้นะครับอยากจะมารีวิวเจ้าตัวข้างหลังนี้เรานะครับผมเป็นตัว4ประตูยกสูงนะครับเกรด L เกียร์ออโต้ครับผม บางท่านอยากได้ตัวนี้มากเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นตัวรถเดิมๆนะครับอันนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรนะครับผมอันนี้รอการส่งมอบอยู่นะครับส่งมอบพรุ่งนี้นะครับผมพอดีก็เลยเอามารีวิวให้ลูกค้าดูก่อนนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ย เป็นยังไงบ้างด้านหน้าด้านหลังภายในนะครับผมโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับผม อย่างแรกก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่กระชังหน้ารถนะครับผมว่า ตัวนี้มันสวยงามมากแค่ไหนนะครับกระชังหน้ารถเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นเหมือนตัวท็อปทุกอย่างนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราดูนะครับ รอบๆนิดนึงไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้ครับผมมีไฟตัดหมอกให้ด้วย นะครับตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตรงแม็กครับแม็กจะเป็นขอบ17นะครับผม เป็นแบบคล้ายๆใบพัด แต่สีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้ เรามาดูด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นตัวของสัญลักษณ์ Highlander นะครับตัวยกสูงครับผม ก็จะมีบันไดข้างนะครับผมตัวยกสูงทุกรุ่นนะครับจะมีบันไดข้างทุกอันนะครับผม บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับผมก็ไฟท้ายนะครับอีกเช่นเคยนะครับเป็นแบบ triple armor นะครับไฟ3ชั้น ครับ แล้วก็มีเบ้ามือจับนะครับแล้วก็มีตัวกล้องหลังด้วยเวลาเราถอยนะครับก็ จะบอกนะครับว่าระยะประมาณเท่าไหร่แล้วนะครับผมมีเส้นเหลืองเส้นแดงบอกนะครับผมตรงนี้ นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ของตัว Isuzu D-MAX นะครับตรงนี้นะครับกันชนท้ายนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดกับสีดำนะครับผม สวยงามเลยทีเดียวบอกเลยนะครับรุ่นนี้ใครอยากได้นะครับ ทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่า ว่าเป็นยังไงบ้าง มาถึงภายในแล้วนะครับ ภายในนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นมีมัลติฟังก์ชันนะครับตรงพวงมาลัยนะครับด้านซ้ายนะครับผมและตรงนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับมีหน้าจอนะครับผมตรงนี้นะครับ แอร์นะครับเป็นแอร์แบบปรับด้วยมือนะครับผมอยากได้ความเย็นเท่าไหร่ปรับได้เลยครับแล้วก็เนี่ยครับผม ดูนะครับ เบาะนะครับเบาะเป็นแบบ สี ดำครับออกเทาๆดำๆหน่อยนะครับผม รูปทรงนี่คือเข้ากับ คนนั่งได้แบบประมาณว่ากระชับต้องบอกอย่างนี้และเป็นตัวเบาะพรีเมียมเป็นผ้าพรีเมียมพวกนี้ครับผม หรือสนใจอยากจะได้เป็นเบาะหนังบอกได้ครับผม ทางเรามีเพิ่มให้อยู่แล้วครับเบาะหนัง แต่เราคิดไม่แพงเพราะว่าเป็นราคาของโรงงานเลยตรงนี้นะครับ ภายในนะครับบางท่านอยากจะรู้ว่าด้านหลังเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ สามารถเสียบ USB ได้นะครับผม ด้านนี้เลยนะครับเสียบดู ครับตอนนี้เป็น Type C หมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับชาร์จแบตแต่ว่าถ้าเป็นพวก iPhone อะไรเงี้ยอาจจะต้องเอาตัวอะแดปเตอร์มาต่อนะครับ นี่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีแอร์หลังนะครับเพราะแอร์หลังจะเป็นตัว Z ขึ้นไปนะครับผมตัวนี้เป็นตัว L นะครับ เอางี้ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าโปรโมชั่นรุ่นนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับผม ไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องโปรโมชั่นกันดีกว่าครับผมเจ้าตัว10ประตูยกสูงตัว L Auto ตัวนี้นะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ อันเนี้ยพลาดไม่ได้เลยผมบอกเลย มีแคมเปญ 0%นะครับผม ดอกเบี้ย 0%นะครับ เพียงคุณดาวน์แค่ 25%ผ่อน 48 งวดนะครับผม รับไปเลยนะครับ ดอกเบี้ย 0%ครับผม และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีสิทธิ์ของพนักงานนะครับ ส่วนลดอีก 10,000 บาทนะครับ หรือถ้าลูกค้ามีตัวของสำเนารถ Isuzu นะครับ ไม่ว่าจะญาติเรานะครับใช้นะครับ พ่อแม่พี่น้องสามีภรรยานะครับผมนำเป็นส่วนลดได้อีกนะครับ อีก 10,000 บาทนะครับ รวมๆเนี่ยส่วนลด 20,000 บาทครับผม สุดยอดเลยใช่ไหมครับสำหรับโปรโมชั่นนี้ครับผมแค่ตัวดอกเบี้ย 0%นี่ก็โอเคแล้วนะครับนานๆทีนะครับจะมีออกมานะครับดอกเบี้ย 0%นะครับตอนนี้นะครับใครอยากออกรถนะครับรีบเลยนะครับผมเป็นโอกาสดีมากเลยนะครับผมสนใจนะครับติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสอบถามไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้ก็ได้หรือเป็นรุ่นอื่นก็ได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับไม่ว่าลูกค้าจะประกอบอาชีพอะไรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัท หรือเป็นค้าขายเป็นรับเหมาก่อสร้าง หรือว่าเป็นอาชีพเกษตรกรนะครับจริงๆสามารถออกได้นะครับผมเอามาคุยกันครับผมว่ามีเอกสารอะไรยังไงบ้างนะครับผมโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลางั้นเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับผมเดี๋ยวมีรีวิวตอนท้ายคลิปให้ดูนะครับรอบรถเป็นยังไงนะครับผม ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ